สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ แดดออกแล้วพี่น้อง อากาศแบบนี้นะครับ
ตราบใดที่หนูมาบอกว่า พ่อไม่ต้องมาแล้วนะลูก พ่อจะไม่มานั่นแหละ
เอาแบบนี้เลยบ่
เอาแบบนี้ละ
หมดบ่แล้ว เขามาทางไกลๆ ทางอีหล่านี่ หมดบ่ หมดบ่ นี่ นี่กล่องนี่ครับ
ซ้อมก่อน ไม่ใส่ไฟบ้าง
กลับยามบ่าย
โลกนี้เป็นสีชมพู
สีชมพู อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ลบสายไฟก่อน หนึ่ง สอง สาม
คุณนะ กดดู
หนึ่ง สอง สาม
ปั๊บ ไอ้เพิ่นนับ หนึ่ง สอง สามเด้ แต่ว่าเพิ่นกดไปก่อนแล้ว
เอาตามภาพเผลอมันถึงสวย
เพิ่นกดถ่ายไปก่อนแล้ว
ไม่ พ่อใหญ่โทนเขาเปิดนะ เปิด
อ้าว
เอา หนึ่ง สอง สาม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  ครับผม
ถ้ามีรถ
ใส่อะไรลูกน้องคือบ่เข้ามานี่
อะไรที่เขาหยุดแล้วก็เอาปูนไม่ได้อายุ เขาก็ไม่รื้อเรื่องร้านลง
ไม่ได้หยุด
ใช่
ลูกพี่คือบ่หยุด
ลูกพี่ต้องทำมาหาเงิน เพื่อให้ลูกน้อง ตอนนี้วันที่ 1 ด้วยนะ
วันที่ 1 บ่
แมน
อยากได้ที่เด็ดบ่
อยากได้
เอาบ่
เอามา
เอาเด็ดๆ เลยบ่
แมน
กินผักเยอะ
โอ้ ไม่ต้องบอกคนอื่นนะว่า 49
ตัวเดียว
ตัวเดียว
จัดไปเลยหนักๆ
ครับมันบ่ถืกเนี่ยเขามาให้มาโทน
ถ้าบ่ถืกก็โต้ไปตัวมัน
หนูก็กินขนมเยอะ
ไปอีกแล้ว
บรรยากาศคืออยู่ทางนี้เนี่ย มันจะเย็นนะครับ เพราะว่าแดดมันมาทางพุ้น ยามมื้อเช้าตอนนี้อยู่ฝั่งนี้จะเย็นนะครับ แต่ว่าตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ จะไปฝั่งพุ้น อากาศมันจะเย็น
เบา เบา ไปเอาใบนั้นมายัง เบา
เขามาให้แล้วมั้ง
มายัง
เขามาให้แล้ว
โอ้
แล้วปกติมันหลายเราก็บ่ได้กินดอก เพราะว่า
ทีหลังไม่ต้องกินนะ ไม่พ่อ พ่อจะกินแทน
ไอ้บุญกฐิน บุญกฐินสิได้ไปนั่งโซเลกันอยู่ข้างบนเด้
เพิ่นมาบ่แล้ว
เพิ่นมาบ่แล้ว ถามเพิ่นแล้ว
อุ้ย บ่แล้วก็ได้ขึ้นไปคือเก่า ให้แต่ว่าให้เพิ่นมาเฮ็ดบันไดนั่น
ให้เพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้นได้
อ๋อ คือไอ้นี่นี่บ่
แม่นครับ
อ๋อ เนี่ย เอาบันไดมาก่อนว่าซั่น
เอาบันไดก่อน
ข้างล่างทาง
ข้างล่างบ่แล้วช่างมัน เอาดาดฟ้าให้ขึ้นได้ก่อน
เน้นดาดฟ้าก่อนนะพี่
เดี๋ยวพ่อไปบอกให้ผู้ใหญ่โพสต์
แต่ว่าตอนนี้ก็มีบันไดลิงอยู่
เอาบันไดลิงนี่ดีกว่า
แม่นครับ ตอนนี้ก็ขึ้นได้ บันไดลิงมีอยู่
กันยาตุลา
เดือนเฮือ เดือนเฮือ
ว่ากันยามันก็บ่มีมื้อหลายมื้อเนาะ
บ่หลายดอก
ไม่พอเปิดวงปุ๊บวันที่ 22 วันเดียวแล้วก็ยาวเลยว่างเลย
ไล่จาก22ไปเอง
เออว่างไปทีไปโดด29เลย
21แล้วก็โดดไป29 29แล้วก็ตุลานี่สิหลายเลย
ใช่แล้วขึ้นไปกรุงเทพ
ช่วงนี้เป็นช่วงรีแลกซ์นะครับ หลังจากที่กินข้าวเช้ากันแล้วนะครับ ทีมพ่อฮัก แม่ฮักกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับก็มานั่งคุยกันเล่นนะครับ ตามประสาพ่อฮักแม่ฮักกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ให้อาหารสองท้องครับวันนี้เป็นวันดีนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งกับทีมพ่อฮักนั่งโซเลกันเล่นนะครับ คุยกันปรึกษากันนะครับ เพราะว่าหลังจากเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนะครับ เดินทางกลับมาบ้านก็พักผ่อนแล้วก็กินข้าว ตื่นขึ้นมาอาบน้ำกินข้าวกันเนาะครับเนาะ แล้วก็นั่งคุยกันนะครับ เพราะว่างานต่อไปก็คือน้องนะครับ ต้องเดินทางไปญี่ปุ่น หลังจากที่เดินทางไปญี่ปุ่นแล้วนะครับก็กลับมาเตรียมเปิดวงสาวน้อยหนึ่งนะครับ เตรียมเปิดฤดูกาลนะครับ หลังจากเปิดฤดูกาลก็จะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตตามกรุงเทพนะครับ และปริมณฑลนะครับ ตุลา กันยาแล้วก็ตุลานะครับ ตุลาแล้วก็มาพฤศจิกานะครับ 1 พฤศจิกานะครับ ก็เป็นบุญกฐินแล้วนะครับพี่น้อง บุญกฐินบ้านหนองคูนะครับ บุญกฐินวัดหนองคูนะครับ 1 พฤศจิกา บุญกฐินวัดหนองคูนะครับ ซึ่งก็ต้องไปเตรียม ต้องเตรียมงานกัน เริ่มเตรียมงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่ว่าจะเป็นงานตักปลานะครับ หรือว่างานขายบัตรแข็ง จำหน่ายบัตรแข็งนะครับ เราก็ต้องเตรียมเริ่มต้นได้แล้วนะครับ ต้องออกแบบ ต้องชี้แจงรายละเอียด เริ่มเปิดจำหน่ายบัตรแข็งนะครับ ตั้งแต่มื้อนี้เริ่มเป็นต้นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีเวลาเตรียมตัว 2 เดือนนะครับ 2 เดือนนะครับ รอบที่แล้วเรามีเวลาเตรียมตัวไม่ถึงเดือนนะครับ เราก็เลยติดขัดนั่นนี่แน่นะครับ แต่ตอนนี้เรามีเวลาเตรียมตัวอยู่ 2 เดือนนะครับ เราก็ต้องทำให้มันบ่เร่งเจ้าของอะนะครับ บัตรแข็งปีที่แล้วนะครับ เราขายได้ประมาณ 5,000 ใบนะครับ ปีที่แล้วเราจำหน่ายบัตรแข็งได้ประมาณ 5,000 ใบนะครับ ปีนี้บุญกฐินมีเวลาเตรียมตัวนะครับ มีเวลาเปิดจำหน่ายบัตรแข็งก็รอเบิ่งนะครับ ว่าเราจะทำบัตรแข็งได้ จำหน่ายบัตรแข็งได้เท่าใดนะครับ ให้พ่อๆแม่ FC รอสนับสนุนนะครับ การร่วมบุญร่วมกันนะครับ การร่วมบุญกฐินนี่แหละครับพี่น้อง ซื้อบัตรแข็งนี่ก็ส่ำได้ทำบุญร่วมกันนะครับ เพราะว่าเป็นการนำเงินหักค่าใช้จ่ายแล้วเข้าวัดนะครับพี่น้อง หักค่าใช้จ่ายแล้วเข้าวัดนะครับ
คือเฮายืดให้เขาฟังมันไปเขาบอกมันก็สิแปลให้เฮา
กินอาหารแล้วกินเฟืองต่อครับ แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยว่าแต่สิบ่แดดมื้อนี้ แต่ว่ามันก็แปลกนะเบิ่งนี่ เมฆฝนเต็มเลยเด้ แต่ว่าเทิงๆนี่มันบ่มีเมฆแหม มันก็เลยแดด เหงือดหลายบรรยากาศ
ลูกพ่อถูกไหมเดี๋ยวพ่อไปยกแขนเลยนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องผู้ใดสนใจเสื้อนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจเสื้อฮู้ดแขนยาวนะครับ สีขาวกับสีดำที่ทักเข้ามาสอบถามแล้วก็ เตรียมโอนนะครับ ให้โอกาสคือวันนี้นะครับ เราจะให้โอกาสโอนอีก1วันนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะส่งยอดทางร้านนะครับมื้อนี้ยังได้มีโอกาสโอนนะครับ พี่น้อง มื้ออื่นส่งยอดทางร้านนะครับ ให้ร้านเพิ่นตัดให้ตามจำนวนที่สั่งจองเข้ามานะครับ ผู้ใดบ่ทันก็ รอเป็นรุ่นต่อไปเลยนะครับ พี่น้องรุ่นนี้ก็คือเฮาสิเปิดเป็น pre-order นะครับ ให้พ่อแม่ FC ที่สั่งจองเข้ามาได้เป็นเจ้าของนะครับ ส่วนเสื้อ7วัน7สีนะครับ ตอนนี้ที่บ้านเหลือแต่ใส่ XL นะครับ เหลือแต่ใส่ XL นะครับ พี่น้องถ้าเข้ามาสอบถามเลยครับ ผู้ใดสนใจ กะ ส่วนเสื้อยืดข้อกลมนะครับ รัตนาพรแบรนด์ ตอนนี้ที่บ้านเหลือไซส์ L กับไซส์ XL นะครับไซส์ XL เหลือแต่สีดำนะครับไซส์ L เหลือสีขาวประมาณ 2 ตัวนะครับ สีดำ ประมาณ5ตัวนะครับ ใกล้จะหมดคือกันครับ เสื้อยืดข้อกลมนะครับ ถ้าเข้ามาสอบถามได้ทางเพจรัตนาพรแบรนด์หรือว่าทางเฟซ บ่าวโทนนะครับ ทางเฟซบ่าวโทนผู้ติดตาม 3.6 หมื่นนะครับตอนนี้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ